ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง AUTO SMARTPHONE วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปพบกับการเปิดตัวที่ร้อนแรงที่สุดของปี สองพันยี่สิบหก กับ Nokia Infinity ห้าจี สมาร์ทโฟนเรือธงที่มาพร้อมนวัตกรรมเหนือความคาดหมาย ทั้งกล้องความละเอียด สองร้อย เอ็ม พี และแบตเตอรี่ไซส์ใหญ่ หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ชั่วโมงที่พร้อมเปลี่ยนประสบการณ์การใช้งานของคุณไปอีกระดับ Nokia Infinity ห้าจี ครั้งนี้ถือว่าเป็นการกลับมาที่ยิ่งใหญ่ของแบรนด์ระดับตำนานที่ทุกคนคุ้นเคย ดีไซน์ตัวเครื่องโดดเด่นด้วยบอดี้กระจกขอบโค้งผสานเฟรมอลูมิเนียมอลลอย ความบางเฉียบและน้ำหนักเบาแต่ยังคงความแข็งแรงไว้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ หน้าจอขนาด หกจุดเก้า นิ้ว AMOLED สอง เค บวก Refresh Rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ทำให้การแสดงผลคมชัดลื่นไหล และเต็มอรรถรสสำหรับทุกการเล่นเกมหรือดูคอนเทนต์วิดีโอระดับ สี่ เค เอช ดี อาร์ ในด้านกล้อง Nokia Infinity ห้าจี จัดเต็มด้วยเลนส์หลัก สองร้อย เอ็ม พี ที่ใช้เซ็นเซอร์ขนาดใหญ่พร้อมเทคโนโลยี โอ ไอ เอส บวก อี ไอ เอส ทำให้ภาพถ่ายออกมาคมชัดแม้ในสภาวะแสงน้อย เลนส์ Ultra Wide สี่สิบแปด เอ็ม พี และ Telephoto หกสิบสี่ เอ็ม พี รองรับการซูมได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็กซ์ แบบไฮบริดซูมถ่ายภาพระยะไกลก็ยังคมกริบนอกจากนี้ยังมีโหมด เอ ไอ Cinematic ที่ช่วยให้วิดีโอของคุณดูโปรเหมือนถ่ายด้วยกล้อง ดี เอส แอล อาร์ จริงๆ ด้านประสิทธิภาพ Nokia Infinity ห้าจี ใช้ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon Gen เก้า ที่รองรับการประมวลผลระดับสูงมาพร้อมแรม สิบหก กิกะไบต์ และรอมที่เริ่มต้น ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ทำให้การใช้งานหลายแอปพร้อมกันเป็นเรื่องง่ายดาย เล่นเกมกราฟิกหนักก็ไม่มีสะดุด อีกทั้งรองรับระบบระบายความร้อน Liquid Cooling สี่จุดศูนย์ ที่ช่วยรักษาอุณหภูมิให้นิ่งแม้ใช้งานเต็มประสิทธิภาพ สำหรับคอเกมและสายบันเทิงนี่คือสมาร์ทโฟนที่ตอบโจทย์สุดๆ เพราะระบบเสียง Dolby Atmos แบบสเตอริโอคู่ผสมกับหน้าจอ AMOLED คมชัดให้บรรยากาศการใช้งานที่เต็มอารมณ์ทุกการรับชม ไม่ว่าจะเป็น Netflix YouTube หรือการเล่นเกมแนว เอฟ พี เอส และ MOBA ไฮไลท์อีกอย่างคือแบตเตอรี่ หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ชั่วโมงที่โนเกียจัดให้รองรับการชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ทำให้คุณชาร์จเพียง สิบห้า นาทีก็สามารถใช้งานได้ยาวนานทั้งวัน รองรับการชาร์จไร้สาย ห้าสิบ วัตต์ และ Reverse Charging สำหรับแชร์พลังงานไปยังอุปกรณ์อื่น เรียกว่าครบทุกความต้องการของผู้ใช้ยุคใหม่ ระบบปฏิบัติการ Android สิบหก ที่ครอบด้วย PureUI เวอร์ชันใหม่ของโนเกียเน้นความลื่นไหล ไม่มีโฆษณาแฝง และการอัปเดตยาวนานถึง ห้า ปีพร้อมระบบความปลอดภัย Nokia Shield เอ ไอ ที่ใช้ Machine Learning ตรวจจับภัยคุกคามแบบเรียลไทม์ การเชื่อมต่อก็ล้ำหน้ารองรับ ห้าจี บวกที่เร็วแรงกว่าเดิม Wi-Fi เจ็ด Bluetooth หกจุดสอง และพอร์ต ยู เอส บี สี่ Gen สี่ ความเร็วสูงทำให้การโอนถ่ายไฟล์หรือสตรีมคอนเทนต์ไม่มีดีเลย์ และยังมีฟีเจอร์ Dual ห้าจี Standby ที่ตอบโจทย์คนทำงาน สอง ซิมได้เป็นอย่างดี Nokia Infinity ห้าจี จึงไม่ใช่แค่สมาร์ทโฟนธรรมดา แต่เป็นการยกระดับมาตรฐานใหม่ในโลกสมาร์ทโฟนปี สองพันยี่สิบหก ไม่ว่าจะเป็นกล้องที่ทรงพลังแบตเตอรี่ที่อึดถึกหรือประสิทธิภาพที่ลื่นไหลทุกอย่างถูกยกมาไว้ในเครื่องเดียว ถ้าคุณกำลังมองหาสมาร์ทโฟนที่ครบเครื่อง ดีไซน์หรูและมีประสิทธิภาพล้ำยุค Nokia Infinity ห้าจี คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง